สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้แม่ก็จะพาไปกราบขอพรหลวงปู่ศิลา สิริจันโทกันเด้อจ้า คลิปนี้ก่อนจะไปเชียร์นินจาเด้อจ้าเด้อ คน เฮาก็มาถึงวัดแล้วเนาะจ้า พอมาถึงวัดแล้วแม่ก็ต้องแบบว่า ป๊าด บ่แม่นป๊าดหยังเด้จ้า คนมาวัดหลายแฮง อยู่สองข้างข้างถนน
เบิ่งนะเดี๋ยว
รถติด รถจอดเต็มเลยจ้า เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศข้างๆ มาถึงวัดแล้วก็ลงรถเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาก็โชคดีจ้า แม่ก็ได้มาจอดรถในวัดพอดีเลย บ่ได้จอดข้างทางจ้า โชคดีแล้ว นี่จ้า ลงมาแล้วแม่ก็จะพาไปวัดอีกฝั่งทางหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้อันนี้ปู่ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปไหว้ตรงอีกฝั่งทางหนึ่งตรงวัดเนาะจ้าเนาะ เบิ่งติล่ะจ้า รถจอดยาวไปพู้นจ้า ก็ข้ามทางมาแล้ว แล้วเบิ่งติล่ะจ้า รถหลายแฮง มีฮอดรถนักข่าว รถหลายแฮงจ้า เต็มเลย แม่มาถึงตอนแรกแม่ถึงกับอึ้ง ป๊าด รถ อย่าว่าตรงนี้เด้อวัดว่าซั่นนะ รถเต็มข้างทางสองทาง จอดข้างทางยาวเลยเด้จ้าทุกคน จ้า ก็เริ่มบรรยากาศเข้าทางวัดแล้ว แม่ก็ย่างเข้ามาทางนี้ นี่จ้ะ บรรยากาศในวัดก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปทางในอีกเด้อจ้าเด้อ ทุกคน พอเฮาเข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็จะมีโรงทานเต็มเลย จะมีโรงทาน คนก็เลี้ยงเอาโรงทานจ้ะ แล้วก็ลอตเตอรี่เต็มเลยจ้ะ เมื่อกี้แม่ลืมถ่ายคลิป พอดีแม่ย่างมา มีคนบอกว่า พี่ หนูขอให้โชค 77 ได้ไหม ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เสี่ยงโชคเด้อจ้า นี่องค์ปู่อยู่หน้าองค์ปู่พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ พอเบิ่งบรรยากาศทางนอกแล้วก็จะเป็นเข้ามาทางในเด้อจ้า แม่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นต่อแถวหยังกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ย่างเข้าไปเบิ่งจ้ะ คนหลายแฮงจ้ะ หลายบักคักเลย แม่มาฮอดแม่จนอึ้งว่า ป๊าด รถอีหยังคือหลายแท้ ซั่นดอกว่า คนหลายแฮงจ้ะ ลอตเตอรี่ก็เต็มเลยจ้ะ ตัวดีเต็มเลย นี่จ้ะ บรรยากาศทางในเพิ่นจะ น่าจะเป็นเพิ่นเข้าไปหาหลวงปู่ ก็บ่รู้คือกันเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งบรรยากาศทางในว่าสิเป็นจั่งใด เฮาสิมีวาสนาได้เห็นหลวงปู่บ่เนาะจ้ะ พาไปเบิ่งบรรยากาศ แต่คนหลายแฮง อันนี้ก็จะเป็นห้องเช่าวัตถุมงคลเด้เนาะ นี่จ้ะ เป็นห้องเช่าวัตถุมงคล คนเต็มห้องเลยจ้ะ เบิ่ง คนเต็มห้องเลยค่ะ จ้า ห้องเช่าวัตถุมงคล คนก็เต็มเลยจ้า อยู่ข้างในห้อง แล้วก็จะมีนั่งรออยู่ข้างนอก รอคิวเข้าเช่าจ้า เต็มเลย คลิปนี้จะบ่เห็นหน้าแม่นะจ้า เพราะแม่จะถ่ายคลิปเรียวๆ แม่จะพากย์สดเลย เก็บบรรยากาศสดๆ มาฝากเลยจ้า จะเรียวๆ เลย จะบ่อัดคลิปนำก้น จะเอาเสียงเรียวๆ ในที่ตอนที่แม่มาเลย แม่อาจจะพาเข้าไปทางในจ้า ว่าจะเจอหลวงปู่บ่เนาะจ้าเนาะ จ้า บรรยากาศข้างหน้า บรรยากาศข้างหน้าปู่ นี่แม่จะไปไหว้ก่อนนะจ้า จะพาไปไหว้ก่อน ไปกราบก่อน แต่มีลูกศิษย์นั่งถ่าเต็มเลยจ้า แม่คิดว่าหลวงปู่อาจจะออกมา มาลุ้นกันว่าเฮาสิมีวาสนาได้ไหว้หลวงปู่บ่เนาะจ้าเนาะ หลวงปู่สิมีวาสนาเห็นหลวงปู่บ่ จ้า ทุกคนก็ไปรดน้ำมนต์ เดี๋ยวแม่จะไปขอรดน้ำมนต์กับหลวงปู่เนาะจ้าเนาะ จะเป็นน้ำมนต์อยู่หลวงปู่ ระหว่างที่รอหลวงปู่เพิ่นก็จะเอาขนมใส่ถาดมาเรื่อยๆ เนาะจ้า ผู้ใดหิวก็หยิบกินได้จ้า เพิ่นก็จะเอาใส่กะละมังมาวางให้เนาะจ้าเนาะ ระหว่างที่นั่งรอหลวงปู่เฮา แม่ก็จะนั่งรอหลวงปู่อยู่นี่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า คนก็จะนั่งเต็มอยู่ แม่ก็อยู่นอกจักหน่อย ทุกคน สรุปว่าเฮารออยู่สักพักหนึ่งระยะหนึ่ง ก็คือไปถามมันพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกว่าหลวงปู่บ่สำบายเนาะจ้า หลวงปู่จะออกมาแต่ตอนเช้า มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไหว้หลวงปู่ตัวเป็นๆ แต่เฮาก็ขอพรคือเก่าจ้า ก็คือได้เคาะน้ำมนต์ <laughs> แล้วก็จะพากลับแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาไปข้างหน้าจ้า จะไปนี่ เพราะว่าหลวงปู่บ่สำบายจ้า เพิ่นจะออกมาแต่รอบเช้ารอบเดียวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่แม่ไปรดน้ำมนต์กับหลวงพ่อเนาะจ้า แล้วก็เอาน้ำมนต์ตบใส่หัว แม่ก็บ่ได้ตั้งใจสิถ่ายเนาะจ้า บ่รู้ว่ากล้องมันกดถ่ายเองได้จั่งใดจ้า ก็เลยเอาลงมาลง ก็หลวงพ่อลาวก็อวยพรให้ หลวงพ่อก็รดน้ำมนต์ให้อยู่ตรงที่ปู่เฮาจะนั่งอยู่เนาะจ้า แต่ว่าปู่ลาวก็บ่ได้ออกมา ก็ได้น้ำมนต์ไปฝากเด็กน้อย เดี๋ยวมีน้ำมนต์ไปให้เด็กน้อยนำมื้อแลง เด็กน้อยรดน้ำมนต์หลวงปู่ ต่อมาออกมาจากข้างในแล้วก็จะมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่เวสสุวรรณทางหน้าเด้อจ้า คนก็รอเข้าแถว เดี๋ยวก่อนเฮาสิไป เฮาก็ไปบูชาดอกไม้ก่อนเนาะ ก่อนไหว้พ่อปู่เวสสุวรรณเพิ่นก็มาบูชาดอกไม้อยู่ตรงนี้นะจ้ะ จะเป็นดอกกุหลาบ พอเฮาไหว้ขอพรพ่อปู่เวสสุวรรณแล้ว ท้าวเวสสุวรรณแล้วเนาะจ้า เฮาก็ไปไหว้ของพ่อปู่พญานาคสองพระองค์ที่อยู่ทางหน้าเนาะจ้า พอกราบขอพรปู่เสร็จแล้ว เฮาก็จะเดินทางออกไปทางนอกจ้า ไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เฮาจอดรถ จะเป็นโบสถ์บ่จ้า ที่เป็นรูปหลวงปู่เนาะ องค์ใหญ่ๆ จ้า ก็ไปกราบขอพรปู่หม่องนั้น ก็ว่าปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกหลานมาเพิ่งบารมี ลูกหลานเดินทางมาฮอดกาฬสินธุ์ หลานน้อยสิชิงแชมป์อยู่เขาวง มื้อนี้ให้หลานน้อยชนะเด้อ ให้ได้แชมป์กลับมาเด้อ ซั้นดอกจ้า แล้วจ้า ก็เลยเดินทางต่อเลยจ้า พอเดินทางต่อแล้วก็จะไปกินข้าวต่อเลยเนาะจ้าเนาะ รูปหลวงปู่เฮาใหญ่ๆ ก็อธิษฐานเอาเด้อจ้า มักสิ่งใด อยากได้โชคได้ลาภ ร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ก็อธิษฐานเอาเด้อ ขอให้สมปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า เอฟซีทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อ จ้า พอเฮาเดินทางมาถึงเขาวงแล้วเนาะจ้า อำเภอเขาวงแล้ว เด็กน้อยก็ทันได้มา ช่วงประมาณ 6 โมง แม่ก็ได้ถือโอกาสไปกราบไหว้พระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลาอีกเด้อจ้า ตามที่คำแม่ค้าเพิ่นแนะนำเนาะจ้า พระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลานี่สิตั้งอยู่ตำบลคุ้มใหม่นะจ๊ะ เขาวงคือกัน อำเภอเขาวงก็บ่ไกลกันหลายจ้ะ ประมาณ 4 กิโล 5 กิโลค่ะ แป๊บเดียว แต่ว่าถนนไปก็จะเป็นทางบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เป็นทางน้อยๆ ทางไปทุ่งนาเฮานี่ล่ะ ทางธรรมดาจ้ะ มันก็จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ จ้ะ แม่ก็ไปตามป้าย เพราะเพิ่นก็จะมีป้ายบอกทางเฮาไปเรื่อยๆ จ้ะ อันนี้ยามมื้อเว็นก็น่าคนจะหลายอยู่จ้ะ เพราะแม่ไปก็ประมาณ 6 โมงแล้ว ก็ยังมีอันเขาเจ้าอยู่สามสี่กลุ่มนี่ล่ะ ก็บ่หลาย นี่จ้ะ ก็เดินทางมาฮอดแล้วนะจ้ะ เพราะว่าก็จะว่าคนหลายอยู่ข้างหน้าวัดเฮานี่ก็สิมีหม่องขายของหม่องอิหยังเต็มอยู่จ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศช่วงค่ำๆ พอดี พระอาทิตย์กำลังตกดินงามแฮงจ้ะ บรรยากาศนี่ พอเฮาชมบรรยากาศแล้ว แม่ก็จะพาเข้าไปในโบสถ์นะจ๊ะ เพราะว่าเทิงอันตอนนี้เพิ่นกำลังสร้าง ตอนนี้ก็จะมีแค่เขาเจ้าโบสถ์ เขาเจ้าจะให้ไหว้แค่ทางล่าง เพิ่นบ่ได้ขึ้นไปข้างบน แต่ว่ามีบันไดอยู่จ้ะ แต่เฮาก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่ก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้า บรรยากาศภายในก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า ก็เป็นบรรยากาศดีดีจ้า ช่วงค่ำ หลวงปู่เฮาก็สร้างหลายหลาย บ่รู้ว่าเพิ่นสร้างอิหยังแหน่เนาะจ้า อยู่ตรงข้างหลังวัดนี่ล่ะ แม่ก็ย่างออกมาทางอีกประตูหนึ่ง คนละฝั่งทางเข้า ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณให้เฮากราบขอพร แม่ก็ขอพรว่าสาธุเด้อ บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ บารมีองค์พ่อปู่ศิลาเด้อจ้าเด้อ ก็ขอให้ปกปักคุ้มครองทุกคน ค่ายแก่นนรสิงห์ เอฟซีทุกคนที่ติดตามค่ายแก่นนรสิงห์ เดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัย พบเจอแต่ชัยชนะเด้อ สาธุ ซั้นดอก มื้อนี้นินจาก็มาพึ่งบารมีปู่ ก็ขอให้ปู่ดลบันดาลให้นินจาชนะได้แชมป์กลับค่ายเด้อ สาธุ ซั้นดอกจ้า แล้วพอขอพรปู่แล้วแม่ก็ย่างอ้อมมาอีกทางหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็จะมีศาลาเป็นชั้นหนึ่ง ศาลาชั้นหนึ่งก็จะมีรูปของหลวงปู่ศิลาเฮาเนาะจ้า เต็มเลย เพิ่นก็ให้เฮาอ่านเบิ่งกับรูปหลวงปู่อีกหลายองค์ หลายหลวงปู่อยู่ เฮาก็อ่านเบิ่งจ้า นี่ล่ะจ้า บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้า อยู่พระธาตุหมื่นหินเนาะจ้า คลิปนี้แม่ก็กราบขอบคุณเอฟซีหลายๆ ที่คอยให้กำลังใจเด็กน้อยในค่ายแก่นนรสิงห์ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่โชค มีแต่ลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า